มาแล้ว
ล้ำปะน่ะ
ไม่ล้ำ ไม่ล้ำครับฮาแวร์ด เน่
กูเสียวเดี๋ยว ไอจังหวะที่มันไม่ยกธงเนี่ยขอเช็คก่อน วี เอ อาร์ เอาชัวร์
เฮ้ยยังไงวะ
อะไรอะทำไมยิงง่ายจังเลยอะวิ่งไปแปลง่ายๆเลย
สองกล้องไหม สองกล้องก่อนไหมเรา
ไม่ครั้นี้เขาไม่ดีใจเดี๋ยวรอรอลูกหน้าก็ได้
สองกล้องก่อน
อ่ะสองอ่ะมันคุณจะเอาเป็นรูปปกอีกแล้วเหรอ
เอาแบบซุปสองกล้อง
อ่า รูปปกรอบพี่ร้านอ่า
เปลี่ยนสกอร์ก่อน
ก่อนมาแมนยูอ่ะ กูนี่รับบอลจากเซอร์จิโอ รามอสมองข้างหน้ามีทั้งลูก้าโมดริช
เออ เออ
และโทนี่โค้ช
แล้วคือแม่งแบบ
ซึ่งแม่งคือ world class ทั้งสิ้น
เออ รอบตัวคือใครก็ได้ไว้ใจได้หมดอะบอลไป
อันนี้บอลแม่งมาจากจอห์นนี่อีแวน
เออ
บอล มาจากใครก็ไม่รู้
เออ
แม็กควายบ้างหันไปข้างหน้าเจอแม็กโทมิเน่
เออ <laughs>
หันไปฝั่งหนึ่งโอ้โอ
ได้บอลหันมาเอาอัมลาบักเอ้า
เออ เอออัมราบาตเนี้ย
เออ เอาไมนู
สเปอร์เนี่ยแพ้เชลซีแพ้ลิเวอร์พูล
เออ
แพ้เรา
แพ้แมนซีเอ้ยแมนซียังไม่เจอ
แพ้ทุกทีมแต่ขอ
แพ้ทุกทีมทีมใหญ่
ไม่แพ้ทีมเดียวแมนซิตี้
เออได้ไหม เออได้ไหม
ได้หรือเปล่ากูว่าล่ะ อ่ะสวัสดีครับผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะครับชินโมนะครับแล้วก็พี่เฮงครับกับแฟนปืนรีแอคเช่นเคยแล้ววันนี้เรามาเยือนแมนยูครับต้องเก็บสามแต้มไม่ได้เพราะว่าซิตี้ไม่พลาดกับฟูลแลมนะ
ครับ อืม
เด็กเก่าเลโน่เราไม่สามารถเซฟ เซฟได้คือช่วยไม่ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวไม่ไหว มาแล้ว
ล้ำปะน่ะ
ไม่ล้ำ ไม่ล้ำครับฮาแวร์ด เน่
กูเสียวเดี๋ยว ไอจังหวะที่มันไม่ยกธงเนี่ยขอเช็คก่อน วี เอ อาร์ เอาชัวร์
เฮ้ยยังไงวะ
อะไรอะทำไมยิงง่ายจังเลยอะวิ่งไปแปลง่ายๆเลย
สองกล้องไหม สองกล้องก่อนไหมเรา
ไม่ครั้นี้เขาไม่ดีใจเดี๋ยวรอรอลูกหน้าก็ได้
สองกล้องก่อน
อ่ะสองอ่ะมันคุณจะเอาเป็นรูปปกอีกแล้วเหรอ
เอาแบบซุปสองกล้อง
อ่า รูปปกรอบพี่ร้านอ่า
เปลี่ยนสกอร์ก่อน มาแล้วอาโน
ได้ได้
มาแล้วโอ้โห ดูครับฮาแวร์ด
ล้ำไหมล้ำไหม
ไม่ล้ำ
จะบอกแล้วไอ้วันไอ้ข้างหลังเนี่ย
คาเซีย
กาเซ่เหรอ เออโห ได้แน่นอนอย่างนี้
เหยาะแย่อย่างนี้เอาอะไรมาโดน
ไม่ต้อง
แล้วดูแบบ โอ้โหสบายเลยครับ
ต้องให้เครดิตฮาแวร์ดนะครับหัวไวไปยืนตรงนี้
ใจเย็นมากนะ
คือมันเช็คลายอยู่เออมันเช็คลายอยู่
ใจเย็นด้วย
แล้ว เดี๋ยวขอดูดิทำไม
ดูดิ ก็โคตรใจเย็นอ่ะ ดู
รู้ใจกันวิ่งมาแปลที่จุดนัดพบ
แล้วดูใครอะตรงกลางใครอะคาเซครับคาเซ
เออ ครับพี่
ปืนกำลังเล็งดึงเชสนี่กลับมานะ
ครับสักครู่ครับคุณแจไว้เนี่ยคุณ กอกแกกกอกแกกอ่ะพี่เองไปเอาชานมแล้ว เอ้ยยัง <laughs> หลอกเองนะครับ
นี่ตลอดเลย เฮ้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
เฮ้ยแล้วโอ้โห
โอ้แล้วครับไม่มีใครตามเลยอ่ะ
แล้วไปปล่อยให้โบขนาดนั้นได้อ่ะ
เป็นไว้ปล่อย ตามตามอยู่ดีปล่อยเฉย
เออ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แชมป์ จะยี่สิบพอ
เผื่อไว้หน่อย
ยี่สิบพอ
เพราะว่ามันพลาดยากอะแมนซีอะ
เออไม่ทีมพลาดยากเดือนนี้ลุ้น
แมนซีพลาดยาก
ลุ้นเอาสนุกเฉยๆให้มันแบบลุ้นจนจบแล้วถ้ามันจบฤดูกาลอ่ะไม่อยากให้มันจบก่อนอ่ะเออแค่นั้นเองเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอก โบวิอาจจะเข้ามาใหม่ผมมาพูดหลายรอบแล้วว่าปีนี้ขอแค่เกมที่เหลือเก็บสามแต้มได้หมดก็พอละเพราะว่าทีมผมพัฒนามาทุกปีไม่ได้ปีนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปลุ้นในปีหลังๆต่อไปก็ได้
ใช่ใช่ ไม่เสียใจนะแค่เสียดาย
เออ เพราะทั้งฤดูกาลแม่งสิบเอ็ดตัวชุดเดิมอ่ะ
ไปแล้วมาเตียรี่
ได้ควบมาแล้วครับจังหวะนี้
ไป ไปสวยปัน
ทักทีเยอะโอ้โห
โอ้โหแม่งเหนียว
โอนาน่า
โอ้ย
อย่าไปหมิ่นเขานะ
จริงๆไม่ไม่น่าปั่นจังหวะจังหวะแรกนะ
ยึกยักยึกยักใช่ไหม
เออ เนี่ย
โอ้ยิงรอดมาได้ก็เก่งแล้ว
โอ้แล้วมันจะยังมีรูมาเลยนะ
ยิงรอดมาได้ก็เก่งแล้ว
เออ
เฮ้ย
ไม่เอาอีกแล้ว โอ้หน้ามันเอาอีกแล้วจานเฮ้ยใส่เลยใส่
ใส่เลยไลท์
ใส่เลย โอ้โห้แม่งเอาอีก
อุ ยมันเซฟอีกแล้ว
โอ้โหวันนี้มันเอาอ่ะ ไอพี่โมสรุปเกมหน่อย
นะครับผมก็มาเยือนแมนยูในวันนี้นะครับถึงแม้ว่ารูปเกมจะไม่ถูกใจแฟนบอล
อืม
มันจะดูเหนื่อยๆแบบว่าการเล่นกลางๆสนามเล่นเอาเซฟซะเยอะแต่ก็รักษาสามแต้มได้นะครับทำให้
อืม
confirm นะครับว่าอาร์เซนอลจะได้ลุ้นแชมป์จนถึงเกมสุดท้ายซึ่งก็คือเกมหน้านะครับ ซึ่งนัดหน้าเราจะได้ไปเยือนเอ้ยเราไปเล่นกับเอเวอร์ตันนะ ขอให้ได้แชมป์จากเด็กผีขอบคุณมากนะครับคุณก๊อฟ
ขอบคุณมากขอบคุณก๊อฟ
สรุปรูปเกมในวันนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะ คือ จังหวะฉาบฉวยที่เราได้ประตูเนี่ยก็ต้องชมฮาแวร์ตนะครับเนี่ยเราพูดกันอีกครั้งหนึ่งฮาแวร์ตเนี่ยเห็นกาเซมิโร่นะวิ่งอ้อยอิงอ้อยอิงหน้าโกเลยนะครับคือใจเย็นมากคิดว่าถ้าวิ่งพักสักหน่อย คงไม่เป็นอะไรหรอกนะครับผมทำให้ลายกองล้ำหน้าของมันเนี่ยมันอยู่ลึกนะฮาแวร์ตก็ฉวยโอกาสตรงนั้นเรียกบอลจากเพื่อนนะครับเพื่อนก็เปิดมาให้ทำให้ได้มีโอกาส
อ่าใช่ อาจจะเป็น
เลี้ยงมาที่สุดเส้นนะครับแล้วก็รอฮอตซามาในจุดนัดพบแปรเข้าไปครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์
แมนยูลูกเกมดีกว่าใช่ครับครองบอลเยอะกว่าด้วย
อืม แต่ผมมองว่าอาร์เตต้าตั้งใจให้เล่นในรูปแบบนี้นะคือไม่ได้ใส่สุดเพราะว่าเขามองว่าการเจอแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยไม่ง่ายนะครับ
มันไม่ง่าย <laughs> ใช่ใช่
ก็เลยต้องเล่นเน้นผลในช่วงท้ายฤดูกาลที่ มีการลุ้นแชมป์อยู่ถ้าเกิดว่านั้นนี้เราไปผีผามโดนตีเสมอ
เออใช่
หรืออะไรขึ้นมาเนี่ยรูปเกมมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนำแล้วเนี่ยเอา safe ไปก่อนด้วยความที่ว่ากองหลังของเราเนี่ยเสียประตูน้อยสุดในลีกคือเขามั่นใจในเกมรับของทีมตัวเองมากนะเขาเลยเล่นออกมารูปแบบนี้
ใช่ เพราะถ้าเกิดเราโอเวอร์ขึ้นไปมากเกินเนี่ยอาจมีเสี่ยงต่อการโดนสวนไงเพราะว่าแมนยูปีกเร็ว
ซึ่ง มีโอกาสโดนสวน คือเสมอปุ๊บยากเลยถ้าเกิดตีเสมอปุ๊บยากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนำแล้วก็ รักษาความได้เปรียบตรงนี้ไว้ได้ซึ่งก็ทำได้จนจบเกมนะครับต้องให้เครดิตอาร์เตต้าด้วย
อืม
ถึงแม้จะไม่ถูกใจแฟนบอลพี่เฮงก็บ่น
อืม
แม้แต่อาร์โนโฟนก็บ่นผมเองก็
ใช่ ก็บ่นเหมือนกัน
ผมผมเข้าใจนะ
แต่เข้าใจ
เออแต่เข้าใจมันเออบ่นแต่เข้าใจ
บ่นแต่เข้าใจ แต่แค่ว่าเราเราเราก็หวังจะดูเกมสนุกสนุก
ในเรื่องของการจัดสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยวันนี้ก็จัดจัดได้ถูกใจแฟนบอลนะผมว่าโดยรวมตั้งแต่ต้นเกมนะ
อืม
ก็ทั้งทอสซาที่ได้ได้โอกาสลงในครึ่งแรกนะครับแล้วก็โทมิยาสึทางแบ็กซ้ายที่หลังๆซานโก้หลุดรั่วบ่อยๆก็หลังๆก็อาร์เตต้าก็ drop เลย
หาหน่อยเออ
ไม่สนแล้วมึงจะเป็นลูกรักกูต้นฤดูกาลหรือเปล่าคือ
ใช่ใช่
drop เลยส่วนฮาแวร์ตนี้ต้องยืนพื้นอยู่แล้วเพราะว่าหลังๆนี้พอตัวเชซุสกลับมาเนี่ยคือไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองได้เลย
อืม อืม
อาจจะด้วยสไตล์การเล่นที่ไม่เหมาะแล้วหรือว่าฮาแวร์ตหาตำแหน่งหาความมั่นใจตัวเองได้แล้วเล่นดีกว่าอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่ารูปเกมวันนี้สิบเอ็ดตัวจริงก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็สำรองนี่อย่างที่ก่อนเกมหลายๆคนมาร์ติเนลลี่ที่ลงมาเนี่ย
อืม
ก่อนเกมก็โดนด่าแล้ว
ใช่ลงมาอีก
ลงมาก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับผม
ก็ยังสร้างความแตกต่างไม่ได้
มาร์ตี้ลงมา โดนส้นตีนว่าง่ายโดนด่าอืม
เออ แมนยูลูกเกมดีกว่านะผมว่าปืนน่าจะเหนื่อยนะผมว่าอ่าปืนก็ด้วยครับปืนนี่ก็คือ
อืม เหนื่อยแล้วเพราะว่าสิบเอ็ดตัวจริงอย่างที่บอกเราบ่นตั้ง
เดิมๆเลย
ซาก้าเงี้ยแม่งเจ็บบ้างเหอะ
อืม
ซึ่งมันก็เจ็บไปแล้วแต่ไม่รู้เจ็บหนักมากน้อยมากน้อยแค่ไหนต้องไปดูอาการอีกทีนะเพราะแม่งเล่นอยู่คนเดียวปีกขวานี่ไม่มีใครแทนมันเลย
อืม ใช่
เพราะซายังมีมาเตลี่ยังยังลงคู่นะโอเดกาดเงี้ยผมแบบ
อืม โอเดกาดเงี้ยถ้าเจ็บก็คือถ้าเจ็บก็คือไม่มีใครแทนละซาก้าถ้าเจ็บไม่มีใครแทนละ
ปอดเหล็กมากนะ ใช่ เออ วันนี้เด็กแค่ไรก็ยังรักษาฟอร์มมาตรฐานนะส่วนวันนี้ที่ผมว่าต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ย ปาเต
ปาเตใช่เนี่ยเพราะว่า
พลาดบ่อยไม่รู้ลื่นไม่รู้จับบอลอะไรก็ไม่รู้
ใช่เนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าปาเตวันนี้ไม่ได้เลยปาเตวันนี้พลาดเยอะด้วย
อืม เออ
แล้วก็เล่นผิดฟอร์มนะ
แล้ววันนี้โอเดกาดก็เงียบๆด้วยจริงๆ ถ้าไม่ได้มองหามาเนี่ยผมบอกเลยว่าวันนี้บทบาทเกมรุกมันน้อยมากครับ
อืม
สำหรับโอเดกาด
ส่วนแมนยูไม่ต้องรู้อะไรแล้วปีนี้อ่าแมนยูยังเหลือเอฟเอครับครับ รอบชิง
อืม
อันนี้สำคัญ เพราะว่า
ขอได้ขอได้
แมนยูเนี่ยต้องการกำลังใจ
เออ
ถ้าสมมติชนะแมนซีได้ผมว่าฤดูกาลหน้าก็อาจจะต่อยอดได้ได้อีก
คือต่อให้ในลีกผลงานไม่ดีเนี่ยแต่ถ้าได้แชมป์ เอฟ เอ คัพสักถ้วยหนึ่งอาจจะแบบเรียกศรัทธาแฟนบอลได้หน่อยหนึ่งเพราะด้วยผลงานนี่มันลุ่มๆดอนๆไปแพ้พาเลส
ใช่
สี่ศูนย์ อ่ะ
ใช่
พาเลสนะเว้ยไม่ใช่บาร์เซโลนา
เออจริง
ไอ้เหี้ยเล่น
นี่ผมยังผมยังแซวเล่นอยู่นะ
เล่นมาไหลก็ไม่รู้อ่ะเออ
สงสารโอนาน่าเดี๋ยวนะพี่ไม้ว่าไงมองยังไงก็เป็นแผนให้เขาครองเกมไปเถอะสวนยากเพราะว่าฝั่งโน้นมีมีภาพอ๋อใช่
อืม แต่ว่าอย่างที่พี่ทองดีบอกเราเล่นเรารับมากเกินไปเสียวเล่นผิดธรรมชาติไม่ค่อยชอบวันนี้อาจจะไม่ถูกใจแฟนบอลหลายๆคนที่มันต้องมานั่งลุ้นเยี่ยวเหนียวว่าแบบมันจะโดนหรือเปล่าเพราะมันห่างแค่ลูกเดียวใช่
อืม ใช่ใช่ ใช่ ในรูปแบบเกมแบบเนี้ย ในรูปแบบเกมแบบเนี้ยเราไม่ชอบอยู่แล้ว
คือถ้าทำได้อย่างวันนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตโค้ชเขาเพราะว่า เล่นอย่าลืมว่ามาเยือนในโอลด์แทรฟฟอร์ด
อืม
เรามีลุ้นแชมป์อยู่
อืม
ต่อแมนยูยังมีลุ้น top four นะครับอย่าลืมนะครับ
อ่า
คือ ต่อให้ผลงานแมนยูจะไม่ดีแต่หลังๆเนี่ย ด้วยความที่ศักดิ์ศรีทีมใหญ่ทั้งคู่อะแมนยูชอบทีมที่เล่นบุกใส่เขามีพื้นที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาร์เตต้าจะมองว่าถ้าเราไม่เล่นผีผามและไม่ไม่มีพื้นที่แมนยูเนี่ย
อืม
เขาก็น่าจะมีโอกาสเก็บสามแต้มมากกว่าที่จะแบบมีเปิดพื้นที่ให้แมนยูสวนแมนยูชอบมาถ้าการนาโชมีพื้นที่แอนโทนีมีพื้นที่คือแมนยูชอบแบบนี้อยู่แล้วครับเพราะ
อืม ใช่ มันเร็วมากนะ กานาโชน่ากลัวทุกครั้งที่มันที่มันได้มาริมเส้นอ่ะอืมมันน่าอันตราย
เออ ได้บอลใช่มันอันตรายตลอด เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้ในเกมคุณมีสิทธิ์บ่นได้แต่สำหรับผมอันนี้ผมมองว่าให้เครดิตไอต้าที่วันนี้เก็บสามแต้มได้แบบ อึดอัดหน่อย
อืมใช่
ดูอาจจะแบบอึดอัดดูไม่ค่อยสนุกไม่ได้ลุ้นเยอะ
คนดูอ่ะไม่ชอบหรอก
ใช่แต่ว่าต้องให้เครดิตในเรื่องของการตัดสินใจคือกล้ามากนะที่แบบเล่นเกมรับใส่แบบนี้บางคนก็ว่ารับรอโดหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละครับเราเสียบอลเสียประตูน้อยสุดในลีกแล้ว
ใช่ ใช่ แต่เราเรามั่นใจในเกมรับของเราใช่
เกมรับเรามั่นใจได้ใช่ สเปอร์เนี่ยแพ้เชลซีแพ้ลิเวอร์พูล
เออ
แพ้เรา
แพ้แมนซีเอ้ยแมนซียังไม่เจอ
แพ้ทุกทีมแต่ขอ
แพ้ทุกทีมทีมใหญ่อ่ะ
ไม่แพ้ทีมเดียวแมนซิตี้
เออได้ไหม เออได้ไหม
ได้หรือเปล่ากูไหว้ล่ะ
ไม่รู้แหละก็ก็ภาวนาขอความหวังถึงมันจะลิบหลีนะก็แต่ก็ยังหวังอยู่นะคาเซดูหงอยๆแล้ววันนี้คาเซ
เออ อืม
คือมันไม่ได้ตำแหน่งเขาอ่ะ
เอ่อประกบการเข้าบอล
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการยืนตำแหน่งอ่ะ ไม่พลาดนะเพียงแต่ว่าจังหวะนั้นมันเป็นเหมือนกับว่า
อืม
จังหวะบึ้มขึ้นไปแล้วอ่ะแล้วลุกไม่ทันอ่ะ
อืม
มันแค่ มันสี่ห้าวิอ่ะ
มันเสี้ยว เออ
มันนิดเดียวอ่ะเขาก็เลยเขาเขาไม่คิดหรอกว่าแบบจังหวะที่เขาลุก
ใช่ใช่ มันจะมากลับเลย
ลุกช้าแค่นิดเดียวอ่ะมันจะเสียประตูหรอกอันนี้
อืมอืม เออเออ
ดวงด้วย
อืม
บวกกับว่าเขาเองก็ไม่ได้เล่นตำแหน่งนั้นบ่อยๆเท่าเขาก็เลยแบบ
ใช่
อาจจะมองว่าการเช็คล้ำหน้าในจังหวะจังหวะไม่กี่วินั้นมันไม่สำคัญเว้ยผมผมผมแต่ผมมองว่าโดยรวมไม่ใช่จุดอ่อนนะเพียงแต่ว่าฮาแวร์ตฉวยโอกาสตรงนั้นได้ต้องให้เครดิตฮาแวร์ตหนึ่ง
อืมอืม ใช่ใช่
สองกาเซและแมนยูดวงไม่ดีจริงๆ
ใช่
ตรงนั้นอ่ะ
เพราะว่าไอ้ตัวตรงตรงที่ทอสซามันสสอดเข้ามายิงอ่ะ
เออ เออ
นั่นคือตัวของคาเซเหมือนกันนะ
ใช่
มันมันพูดยากอ่ะ
แล้วก็ตอนนัดที่เจอเอ่อพาเลซเนี่ยผมได้ดูอยู่กาเซมิโร่เนี่ยเสียบอลกลางสนามบ่อยมาก
หลุดเลย อืม
เพราะด้วยความที่มันพยายามคือมันแบก
แบกอ่ะแบกแผงแนวละเออตั้งแต่กลางรับไปอ่ะ
แผงแนวรับอ่ะ คือมัน มันไม่ใช่กองกลางรับที่แบบ เอาบอลไปข้างหน้าได้เก่งนะเพียงแต่ว่าในทีมนะตอนนี้มันเก่งสุดแล้ว
ใช่
ในกลางรับที่การเอาบอลไปข้างหน้า
ใช่
คือ ที่ผ่านมา ก่อนมาแมนยูอ่ะ กูนี่รับบอลจากเซอร์จิโอ รามอสมองข้างหน้ามีทั้งลูก้าโมดริช
เออ เออ
และโทนี่โค้ช
แล้วคือแม่งแบบ
ซึ่งแม่งคือ world class ทั้งสิ้น
เออ รอบตัวคือใครก็ได้ไว้ใจได้หมดอ่ะบอลไป
อันนี้บอลแม่งมาจากจอห์นนี่อีแวน
เออ
บอล มาจากใครก็ไม่รู้
เออ
แม็กควายบ้างหันไปข้างหน้าเจอแม็กโทมิเน่ <laughs> หันไปฝั่งหนึ่งโอ้โอ
เออ <laughs> ได้บอลหันมาเอ้าอัมราบักเอ้า
เออ เอออัมราบาดเงี้ย
เออ เอ้าไมนูโยนออม
ฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมครับคือกาเซมิโร่เนี่ยมันก็ไม่ใช่คนที่เล่นลุกเด่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จะไปหวังพึ่งให้มันแบกทีมก็ไม่ไหว
คนเดียวอ่ะ
ก็ต้องเข้าใจมันเล่นบอลฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมคือองค์ประกอบมันต้องดีแล้วผลงานจะดีไปด้วยกันนะ
ใช่
เออนะครับฟอร์มล่าสุด
อืม
ของสเปอร์ห้านัด
อืม
แพ้ไปสี่
เฮ้ยนิดเดียว
ชนะไปหนึ่ง
อืมชนะอะไรชนะ
ชนะเบอร์ลี่
โอ้โหไม่ทีมลุ้นแชมป์เลยนะ
ที่ผ่านมาแพ้นิวคาสเซิล สี่ศูนย์ แพ้อาร์เซนอล สามสอง แพ้เชลซี สองศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล สี่สอง
อืม
กลับมาดูที่แมนซีกันบ้าง ห้านัดหลังสุดชนะรวด
ชนะรวด
ชนะเชลซี ชนะไบรตัน ชนะ เอ่อ
นอตติงแฮม
นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะวูฟชนะฟูลแลม แล้วชนะ สี่ห้า เม็ดทั้งนั้นเลย
อืม
เออ
มามาบวกตอนหลังเนี่ย
ทีนี้มาดู head to head กันบ้างนะครับ head to head นะครับผมสองทีมนี้เมื่อเจอกันนะครับ นัดล่าสุด เจอกันใน เอฟ เอ คัพรอบสี่
อืม
แมนซีตบไป หนึ่งศูนย์นะครับ
อ๋อก็ก็ยังไม่เยอะไม่เยอะมาก
ในพรีเมียร์ลีกนะครับ รอบที่แล้วเล่นในบ้านแมนซิตี้เสมอกัน สามสาม คุณ
เฮ้ยเอา
มีลุ้นอยู่ เพราะรอบที่แล้วเล่นกันในเอติฮัดสเตเดียมนะครับ
เออ
สามสาม
อ๋อตอนนี้ไปเตะบ้านสเปอร์เหรอ
รอบนี้เล่นไวท์ฮาร์ทเลน
เฮ้ยเอาไม่น่าน่าน่าลุ้นได้อยู่เพราะว่าสนามสเปอร์ไม่ดี
ใช่ เออ
ผมจำได้ลื่นลื่นบ่อย
แล้วก่อนหน้านั้นนะปีที่แล้วนะครับผมสเปอร์ครับ ชนะแมนซิตี้ในไวท์ฮาร์ทเลนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ปีแล้วนี่บ้านใครบ้านมัน
แต่ผมเชื่อมั่นในสนามของสเปอร์นะ
เออ
เพราะว่าสนามไม่ได้มาตรฐาน
ลื่น
เออลื่นแมนซีอาจจะลื่น
วันนั้นผมขอให้สตาฟของไวท์ฮาร์ของไวท์ฮาร์ทเลนนะครับ เปิดน้ำมาเยอะ เอาให้การต่อบอลของแมนซีที่แม่งเก่งนักเก่งหนาเนี่ย สะดุด เอา
เอาฝั่งกวาดิโอนะ
แล้ววิธีการเล่นหลังมันคือเปิดไปให้ซอนวิ่งอย่างเดียว เปิดสถิติแล้วทำให้แฟนปืนของเราสบายใจขึ้นเยอะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมวันนี้ก็ต้องคำเดิมครับ
ครับ
ดูทีมที่รักชนะกี่ครั้งก็มีความสุข
ก็มีความสุข
ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอครับ